น่ารักจริงๆนะคะ คู่นี้นอกจากจะมาโปรโมทค่ะ การเปิดตัวนะคะที่ Blackpink ค่ะ เข้าร่วมกันกับ WEVERSE เป็นวันแรกแล้วนะคะ ทั้งเจนนี่และก็ลิซ่าค่ะ ต่างก็มาอัปเดตรูปภาพนะคะ เป็นรูปแรกของพวกเธอค่ะ เพื่อที่จะประเดิมนะคะ การเข้าร่วมกันกับ WEVERSE นะคะ โดยเจนนี่ค่ะมาก่อนเลยนะ คนแรกค่ะจัดแบบรัวๆค่ะ สี่ภาพด้วยกันค่ะ แล้วเธอก็ขึ้นแคปชั่นนะคะว่าเนื่องในโอกาสค่ะ เปิด WEVERSE วันแรกเนาะ พร้อมกับมีการอวดแก้มเกี้ยวของเธอค่ะ กับที่คาดผมน้องหมีแพนด้านะคะ ส่วนลิซ่าค่ะจัดมาหนึ่งภาพนะคะ ก็เป็นภาพที่เธอค่ะ ถ่ายตอนที่ไปงานเดียวกันกับเจนนี่เนี่ยแหละค่ะ ก็ใน Blackpink in Wonderland นะคะ ที่ไปถ่ายในสวนสนุก Everland นะคะ ซึ่งลิซ่าค่ะก็มีการคาดผมนะที่เป็นที่คาดผมเนี่ยเป็นดอกทานตะวันนะคะ กับรอยยิ้มนะคะน่ารักค่ะอย่างกับเด็กน้อยเลยนะ แล้วก็ผมของเธอก็เป็นสีทองนะคะ ยิ่งส่งให้เธอค่ะ เหมือนกับตุ๊กตาบาร์บี้เข้าไปใหญ่เลยเนาะ โดยเธอค่ะมีการขึ้นแคปชั่นนะคะว่าสวัสดีค่ะ ใครคิดถึงลิซ่าบ้าง แหมไม่อยากจะบอกหรอกเนาะว่าพวกเรานะคะคิดถึงเธอทุกวันนะคะ เห็นหายไปนานๆนะบางวันเนี่ยก็แทบอยากจะประกาศตามหาคนหายกันเลยทีเดียวนะ แต่พอเห็นหน้าน้องแล้วเนาะต้องบอกว่าชื่นใจมากๆนะคะ เพราะว่าเธอก็กลับมาพร้อมกับความน่ารักสดใสนะคะ ด้วยเสื้อครอปเอวลอยแบบนี้นะ แล้วก็หุ่นเธอก็เป๊ะเวอร์มากๆค่ะ แล้วก็มีการใส่ที่คาดผมนะคะเป็นดอกทานตะวันค่ะ เลยยิ่งทำให้เธอนะคะยังกับเด็กน้อยเข้าไปใหญ่เลยนะอ่ะแอดก็เอาภาพนะคะที่พวกเธอค่ะเพิ่งจะมาโพสต์ใหม่ล่าสุดนะคะเอามาอัปเดตให้ดูกันค่ะ เห็นว่าน่ารักดีนะคะ และถ้าใครค่ะ อยากที่จะไปกดติดตามนะคะ พวกเธอค่ะใน WEVERSE นะ แล้วก็ถ้าไปไม่ถูกเนี่ยอยากจะสมัครนะคะ ก็ลงไปที่คอมเมนต์แรกได้ค่ะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ปักหมุดเอาไว้ให้นะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า